สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ทุกท่าน ก็วันนี้ ก็วันดีหวังสี ก็ร้อนนะร้อนที่พิจิตรร้อนมากร้อนมากมาย ก็วันนี้ร้อนเป็นพิเศษ ก็ผมที่พิจิตรร้อนครับ ที่ไหนร้อนมั่งครับ อันนี้ผมอยู่บ้านครับ ออกไปข้างนอกไม่ไหวร้อน ไปกินข้าวแล้วมากินข้าวผัดกะเพราครับ อร่อยอร่อย แล้วก็ทุกคนกินข้าวยัง ก็ยังไม่กินก็ขอให้กินซะก็ขอบคุณครับ แมงขอบคุณทุกคนครับที่มากดไลค์กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะ แล้วไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยก็เนี่ยมันยังไงอะดีอะดีมาก แล้วอย่าลืมกดแชร์ก็ร้อนร้อนมากเนี่ยอยากอาบน้ำใหม่อยากอาบน้ำใหม่เดี๋ยวผมไปละกิ่วเกี้ยวสวัสดีสวีตันสวัสดีครับ